รีวิวแว่น วี อาร์ Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยน่าซื้อมาใช้งานไหม แล้วมันจะพาเราไปสู่โลก Metaverse ได้เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice จะมาเล่าประสบการณ์หลังจากใช้งานจริงๆมาให้ฟังกันนะครับผม ก็ได้พูดถึงเรื่องของ Metaverse นะครับผมหลายๆคนก็ได้ยินชื่อนี้กันมาสักพักหนึ่งนะครับตั้งแต่ตัวของ Facebook เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นตัวของ Meta นะครับผมที่เขาจะแบบโอ้ย้ายคนเข้ามาสู่ในโลกเสมือนนะครับผมทางพี่ตี๋โอเนี่ยก็ได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse คืออะไรนะครับผมก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็ถ้าใครอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็แวะกลับไปดูคลิปคลิปนั้นได้นะครับผมซึ่งการที่จะเข้าไปสู่ในโลกของ Metaverse เนี่ยจริงๆมันก็ต้องผ่านกับอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับผมซึ่งมีทางเลือกให้เราอยู่หลากหลายอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นตัวของคอมพิวเตอร์ในการเข้าไปสู่โลกของ Metaverse นะครับซึ่งอาจจะเป็นเหมือนการเล่นเกมนิดนึงอาจจะไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังให้ Meta มันมานะครับผมเรื่องของการใช้ตัวของ เอ อาร์ แล้วก็เทคโนโลยี วี อาร์ นั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็เห็นออกมาเยอะมากๆก็คือตัวของแว่นตา วี อาร์ นะครับผมนะซึ่งที่ตี๋ ice ได้มานะครับผมตัวนี้เป็นแว่นตา วี อาร์ ที่ชื่อว่า Oculus Quest ทู นะครับผมอันนี้เป็นจากทางของ Facebook เองเลยนะครับผมซึ่ง Facebook เขาก็ได้ซื้อบริษัทตัว Oculus มาเพื่อตอบโจทย์เอามาสร้างเป็นตัวอุปกรณ์ที่จะเข้าใช้งานตัวของ Metaverse ของเขาได้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆตัวของ Oculus Quest ตัวนี้เนี่ยก็มีมาสักพักหนึ่งหลายๆคนก็กำลังเล็งๆอยู่นะครับผมว่าเอ๊ะจะซื้อเข้ามาใช้งานมาเล่นเอามาเข้าไปสู่โลก วี อาร์ เข้าไปสู่โลก Metaverse เนี่ยดีไหมนะครับผมเพราะว่าราคามันก็อาจถือว่าเป็นของที่มีราคาอยู่พอสมควรนะครับทางอาตี๋รีวิวก็เลยสอยมาเพื่อจะบุกนะโลกของ Metaverse ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูก่อนที่จะเล่าประสบการณ์นะขอแวะไปดูเรื่องของในกล่องสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าบางคนเนี่ยอ่านี่นี่คือกล่องของ Oculus Quest ทู นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้สีขาวนวลซึ่งจริงๆเราก็มีการไลฟ์แกะกล่องกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงถ้าแบบว่าบางทีอาจจะมีของอะไรมาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีไลฟ์มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะครับผมใครอยากจะดูรับบรรยากาศสดๆการแกะกล่องเนี่ยก็เดี๋ยวยังไงเผื่อมีของใหม่ๆก็ติดตามในฝั่งของ Facebook YouTube ไปด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งถ้าแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกับน้องนี้อันนี้เป็นแว่นนะครับผมเป็นตัวแว่นเลยนะครับนี่ที่เป็นสีขาวๆนวลๆแบบนี้มีสายรัดนะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมและก็มาพร้อมตัวของ Controller อีก สอง อันนะครับที่เป็นหน้าตานี่มีจอยมีปุ่มนะครับผมมีหน้าตาที่กดเป็นแบบนี้นะครับเอาไว้บังคับได้เลยนะว่าแบบปุ๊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 บเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันเนาะนะนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีตัวของคู่มือนะแล้วก็เป็นตัวของหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จมาให้นะครับเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ไว้สำหรับเชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวของกรอบนะไว้สำหรับคนใส่แว่นมาให้ด้วยนะครับผมไว้แปะไว้เปลี่ยนตัวนี้เดี๋ยวยังไงค่อยว่าเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมบางคนรู้ละว่ามันคือเป็นแว่น วี อาร์ นะแต่มันมีความเหนือกว่านะครับผมตัวของแว่น วี อาร์ สมัยก่อนนิดนึงนะครับนั่นก็คือตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแว่น วี อาร์ แบบ Standalone นะครับซึ่งเอ้ยบางคน Standalone คืออะไรวะ <laughs> Standalone คือการทำงานโดยแค่ตัวมันเองนะครับไม่ต้องไปเชื่อมต่อนะบางคนอ่ะถ้าพูดถึงแว่น วี อาร์ สมัยก่อนบางคนคิดว่าโอ้ต้องมีสายระโยงระยางไปต่อกับคอมพิวเตอร์ต้องมีโปรแกรมนั่นโปรแกรมนี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมแต่ตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมสามารถทำงานได้ด้วยตัวมันเองไม่ต้องพึ่งไปต่อกับตัวของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมสามารถเปิดปุ๊บเล่นได้เลยเล่นได้แทบจะทุกที่ที่มี Wi-Fi เข้าถึง <laughs> นะโดยการใช้งานครั้งแรกนะครับผม ไอก็ได้ลองมาปุ๊บต้องมีการเชื่อมต่อเล็กน้อยกับในฝั่งของแอปพลิเคชันนะครับผมแอปพลิเคชันบนมือถือไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPhone เองนะครับกับด้านเออในตัวของ Android เองนะครับผมแค่โหลดแอปพลิเคชัน Oculus นะครับมาติดเครื่องไว้ก็สามารถตั้งค่าแล้วก็เข้าใช้งาน Oculus Quest ทู ตัวนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งการเข้าใช้งานหลักๆของตัว Oculus Quest ตัวนี้นะครับผมก็จะผ่านนะครับ <laughs> ผ่านล็อกอินโดย Facebook นะครับผมต้องเอาตัวของ Facebook เนี่ยเข้าไปล็อกอินในการใช้งานนะครับผมเพราะว่าเขาผลิตโดยบริษัท Facebook นะฮะ <laughs> ซึ่งก็เป็นการเชื่อมต่อที่โอเคน่าจะบริษัทเขาก็ต้องผลักดันนะครับผม <laughs> โดยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคกันนิดนึงแล้วกันเผื่อใครอยากเป็นสายสเปคว่าตัวนี้มันแรงอะไรยังไงมีรอมเท่าไหร่นะครับผมตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยใช้ชิป ซี พี ยู นะครับผมเป็นของ Snapdragon เอ็กซ์ อาร์ ทู นะครับซึ่งหลายๆคนไม่คุ้นหูแน่นอนเพราะเป็นชิปที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับใช้กับตัวแว่น วี อาร์ โดยเฉพาะเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรงตัวใหม่ด้วยนะครับผมให้แรมมาอยู่ที่หกจิกเผื่อใครเอาไปเปิดอะไรเยอะแยะนะครับผมก็สามารถทำให้มั่นใจได้ว่าจะเล่นแอปพลิเคชันอื่นได้ลื่นแน่นอนนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมความจุนะครับอยู่สองความจุด้วยกันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกแล้วก็สองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับผมซึ่งความจุตรงนี้จริงๆมันมีผลไปในอนาคตด้วยเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วพอสวมไปแบบนี้หลายๆคนเห็นมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็จะกังวลว่าเอ๊ะเราจะเห็นได้แค่ภาพอย่างเดียวหรือเปล่านะครับผมเราจะไม่ได้ยินเสียงมันไหม เราสามารถได้ยินเสียงได้นะครับผมเพราะว่าน้องเขานี่นี่นี่ถ้าเห็นดูตรงนี้นะครับมันจะมีขีดขีดนะครับผมซึ่งขีดตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูของลำโพงนะครับผมให้เราสามารถได้ยินมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีพอดีใกล้ๆหูตรงนี้เลยนะครับทำให้เราได้ยินเสียงอยู่นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะได้อรรถรสเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับเขาก็มีรูนะครับหูฟังนะครับแจ็ค สามจุดห้า ให้เราสามารถต่อกับตัวของหูฟังเอามาใช้งานได้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงและทำให้หลายๆคนน่าจะตัดสินใจก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับผมตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่อยู่ที่ห้าร้อยกับอีกสามกรัมถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็หนักประมาณครึ่งกิโลนะครับหนักครึ่งกิโลมาสวมอยู่ในหัวของเรานะครับซึ่งจากที่ ไอได้ใช้งานตัวของ Oculus Quest ตัวนี้เนี่ยเรื่องของน้ำหนักอันนี้มันมีผลไหมกับความหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลตรงนี้นะครับผมนี่นี่ลองใส่ให้ดูก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยการหนักหรือไม่หนักนะครับมันจะขึ้นอยู่กับการปรับสายรัดของเพื่อนๆด้วยนะซึ่งสายรัดตรงนี้นะครับผมเขาจะเป็นสาม สามเส้นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบยืดๆตรงนี้ซึ่งสามารถปรับระดับได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันส่งผลพอสมควรเลยเหมือนกันจากที่ ไอ ได้ใช้งานมาสักพักแล้วก็ใช้งานครั้งแรกนะครับผมปรับสายไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ขนาดกับหัวตัวเองนะครับผมทำให้มันเมื่อยนะครับมันจะเมื่อยถ้าเราปรับได้ไม่ดีนะครับผมก็จะเมื่อยนะฮะแต่ถ้าเราปรับไปแล้วก็เอ้ยมันได้กับพอดีสรีระหัวของเราพอดีแล้วก็ภาพมุมมองต่างๆก็โอเคนะครับมันก็จะไม่หนักเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็พูดในเรื่องของน้ำหนักนิดนึงเผื่อใครคิดว่าเฮ้ยมันดูเบาๆหรือเปล่าก็หนักประมาณครึ่งกิโลนะครับ <laughs> และนอกจากนี้เนี่ยด้านในนะครับผมเราก็จะเห็นเป็นเอ่อวงกลมสองอันนะครับผมเป็นเลนส์นะที่ด้านในจะเป็นตัวของจอนะครับผมจอ แอล ซี ดี นะครับที่มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสองคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผมก็เป็นขนาดแบบ Full เอช ดี อันนี้ขนาดต่อข้างหนึ่งนะครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยภาพที่ได้ออกมาถือว่ามีความคมชัดระดับแบบว่าดีๆเลยทีเดียวทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้สึกว่ามันแบบภาพมันกระจุกกระจิกกระจุกแบบแตกๆอะไรแบบนี้นะครับผมถือว่าภาพที่ได้ออกมาจากตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับแต่ในเรื่องของจอภาพตัวนี้นะครับผมมีเรื่องที่ต้องพิจารณาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็คือตัวของถ้าเราเห็นเป็นกระจกตรงนี้นะครับผมบางทีเนี่ยเราใส่นะครับผม <laughs> เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะมันใส่ไปแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าขนาดหัวเราจะพอดีพอดีไม่เมื่อยแล้วนะครับผมแต่อาจจะใส่เข้าไปปุ๊บอะ มันอาจจะมีความโฟกัสเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับผมเขาเรียกว่าระยะโฟกัสในการมองเห็นจอเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็สามารถปรับระดับนะครับผมปรับระดับตัวของจอภาพตัวนี้นะได้อยู่สามระดับนะครับเผื่อใครแบบว่าตาเล็กตากว้างระยะโฟกัสไม่เท่ากันก็สามารถปรับได้นะครับรอบนี้เนี่ยปรับได้สามระดับแต่เหมือนถ้าไปศึกษามาดูทีนึงเนี่ยของ Oculus หนึ่งเนี่ยก็สามารถปรับได้ถึงหกระดับนะนี่ไม่แน่ใจทำไมรอบนี้มันปรับได้น้อยกว่าเดิมนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นผลให้บางคนเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับอาจจะ มีอาการมึนๆ งงๆ อาจจะด้วยมันไม่โฟกัสเล็กๆ น้อยๆนะครับผมก็ต้องแบบพยายามปรับมุมให้มันให้มันเข้ามากที่สุดนะครับถึงจะไม่ค่อยมึนหัวสักเท่าไหร่เนาะซึ่งก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงประสบการณ์ด้านในกันบ้างนะครับผมเผื่อใครอยากจะรู้แล้วพี่ใส่เข้ามาแล้วเนี่ยด้านในมันเป็นอะไรยังไงสามารถดาวน์โหลดเกมเองได้ไหมด้วยความเป็น stand alone แบบนี้นะครับผมก็พอใส่เข้าไปแล้วนะครับผมเราก็จะเหมือนหลุดไปอีกหนึ่งโลกเลยนะครับผมถือว่าเฮ้ย หันซ้ายหันขวานะครับผมมันก็จะพาเราไปในที่ต่างๆได้ด้วยนะการใช้งานเมนูอะไรต่างๆนะครับผมก็น่ารักปุ๊กปิ๊กซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใช้งานแล้วก็จะควบคู่กับตัวของ Joy Controller ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเป็นแบบ มีมือนะครับผมสามารถกด controller เพื่อสั่งการใช้งานต่างๆได้เลยนะครับและที่เจ๋งมากๆเลยนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยเขามีระบบที่ชื่อว่า Guardian ไว้ด้วยนะครับผมคือให้เราเนี่ยสามารถขีดได้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเล่นตัวของเครื่อง วี อาร์ นี้ได้อย่างปลอดภัยไม่มีสิ่งกีดขวางสามารถเดินไปเดินมาได้ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถ mark ได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเป็นที่โล่งถ้าเราเดินออกไปเกินจากนี้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาแล้วเขาก็จะปรับนะครับผมตัวของแว่น วี อาร์ จากเดิมที่เราใส่ไปปุ๊บเนี่ยแล้วจะเป็นเอ่อโลกที่อยู่เอ่อในในตัวของแว่นตานะครับผมพอเลยไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการสลับนะครับผมสลับออกมาเป็นกล้อง ไอ อาร์ นะครับผมที่ฝังอยู่รอบๆเครื่องนี่ตรงนี้นะครับผมโชว์แสดงให้เห็นเป็นภาพนะครับผมจากข้างนอกให้เราสามารถหลบหลีกนะครับผมสามารถมีปฏิกิริยากับสิ่งของข้างนอกได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตัวของฟีเจอร์นี้นะครับจะสามารถเห็นได้เฉพาะตัวของในแว่นตาเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาอัดออกมาให้ทุกคนได้เห็นเป็นตัวอย่างนะแต่คือมันมันล้ำมากมันเจ๋งมากสามารถเห็นคนอื่นนะครับเดินไปเดินมาตรงนี้เราสามารถผ่านตัวของกล้องตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันเพื่อเราแบบป้องกันอันตรายอะไรอีกนี้ได้ด้วยนะครับและในฝั่งของเรื่องการโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมสืบเนื่องมากับเรื่องของความจุเลยนะครับผมบางคนอาจจะสงสัยว่าตัวของ Oculus Quest ตัวนี้เนี่ยเนื่องด้วยมันเป็นตัวของ Stand Alone มันต้อง fix หรือเปล่าว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันมาให้เราใช้งานแค่เท่านั้นเท่านี้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ไหมนะครับผมคือมันสามารถดาวน์โหลดนะครับพวกแอปพลิเคชันพวกเกมต่างๆเพิ่มเติมได้จาก store ของเขาด้วยนะครับผมเพียงแค่เราอ่ะบางทีก็จะมีแอปฟรีเกมฟรีนะครับผมหรือบางทีก็จะมีแบบเสียตังค์ให้เราสามารถโหลดเข้ามาใช้งานได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสัมพันธ์ในเรื่องของความจุด้วยนะครับผมเพราะว่าแอปณตอนนี้เนี่ยในฝั่งของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมในหลากหลายแอปก็อาจจะยังใช้ในเรื่องของพื้นที่ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ในอนาคตที่คิดว่าพอเรื่องของความละเอียดเรื่องของ detail ต่างๆในแอปพลิเคชันมันสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมความจุตรงนั้นเนี่ยมันก็จะกิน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 เพิ่มไปเรื่อยๆนะเขาก็เลยมีสองความจุมาให้เลือกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับสองร้อยห้าสิบหกในการซื้อมานะครับผมอันนี้ก็เป็นส่งผลให้เราต้องคิดดีๆนะฮะมองในอนาคตว่าเอ๊ะเราจะใช้งานแอปพลิเคชันเยอะไหมนะครับผมก็เผื่อในเรื่องของความจุตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและในเรื่องของการใช้งานในฝั่งของ Metaverse ล่ะตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ work ไหม ดีขนาดไหนนะครับผม ตี๋ ice ก็ได้ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมลงมานะครับผมถ้าเป็นในฝั่งของ Facebook เองก็จะมีแอปพลิเคชันอย่างตัวของ Horizon นะครับผม Horizon Avenue Horizon Workroom นะครับผมหรือแอปของเจ้าอื่นเขาก็มีมาเหมือนกัน ซึ่งในนั้นนะครับเราสามารถเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อกับคนที่ใช้งาน Oculus เดียวกันได้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นคนภายนอกก็ได้นะวิดีโอคอลเข้ามานะครับผมก็จะกลายเป็นห้องประชุมให้เราสามารถเข้าไปนั่งประชุมนะครับผมสามารถเอาปากกาหยิบพวกคีย์บงคีย์บอร์ดคอมต่างๆพวกนั้นนะเอามาพิมพ์นำเสนองาน หรือว่าจะเอามาสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยวาดรูปวาดอะไรต่างๆเนี่ยออกมาให้มันลอยอยู่ในโลกของดิจิตอลได้แบบว่าแบบว่ามันแบบ ล้ำมากๆที่แบบว่าบางทีคนอยู่ในคนละที่กันแล้วมันนั่งอยู่ในที่เดียวกันแบบในโลกเสมือนแบบนี้นะครับผมทำอะไรที่มันเพิ่มเติมเหนือจินตนาการมากกว่าการที่เราเจอกันจริงๆได้ด้วยซ้ำนะครับอย่างการวาดภาพวาดอะไรกลางอากาศแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันทำได้แค่เฉพาะตัวของโลก วี อาร์ ตรงนี้เท่านั้นนะครับโลกจริงเราไม่สามารถวาดปากกาลอยกลางอากาศแบบนั้นได้นะครับผมเออตัวแว่น วี อาร์ หรือว่าตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาตอบโจทย์ทำให้เราได้ใกล้ชิดได้เข้าไปใช้ชีวิตในโลกของ Metaverse ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่มันสัมพันธ์กับตัวนี้ทั้งหมดเลยก็คือตัวของฟีเจอร์ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมคือเขาสามารถตรวจจับ Hand Tracking ได้นะบางทีเราคิดว่าเออเราจะต้องมาถือตรงนี้นะครับตัวของ controller ตรงนี้อย่างเดียวมันจะได้อรรถรสหรือเปล่านะนะครับตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมเขาสามารถตรวจจับนะครับผมพวกนิ้วมือของเราได้สั่งงานด้วยการบีบด้วยการจีบนะครับผมตัวละครในเอ่อ Metaverse ของเรานะครับผมก็จะสามารถขยับนิ้วแบบว่าได้แบบเขาเรียกยังไงแบบพริ้วๆเหมือนกับที่เราขยับเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราได้นะครับผมเออถือว่าเฮ้ยมันเริ่มเจ๋งเริ่มล้ำเข้าไปแล้วนะและคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีอุปกรณ์เสริมในเรื่องของถุงมือทำให้เราเก็บสัมผัสกับตัวของในโลก Metaverse นั้นได้จริงๆขึ้นมาอีกเนี่ยก็เอ้ยคิดว่าน่าจะ มีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับและถ้ามาพูดถึงเรื่องของราคาค่าตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมหลายๆคนก็โอ้โหมันจะแพงล้ำไปหลัก สาม สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยหรือเปล่านะได้ทั้งเทคโนโลยีในการพาเราเข้าไปสู่ Metaverse นะครับได้เล่นเกมได้ไปพบปะผู้คนนะครับผมมีฟีเจอร์ล้ำๆอย่างการ track มือแบบนี้เนี่ยเออมันราคาเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าเริ่มต้นของตัว Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมอันนี้ไปหามาในตัวของเอ่อความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก ก็อาจจะมีหลักเอ่อ หนึ่ง หมื่นหกพัน หรือบางทีอาจจะโดดไป สองหมื่น ก็ได้แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีมาวางขายในประเทศไทยแบบ Official นะครับผมก็จะมีผ่านตัวแทนต่างๆอีกสักนิดนึงนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะไอจะทิ้งลิงก์นะครับผมในการซื้อตัว Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับผมก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้เผื่อใครสนใจอยากจะเข้ามาจอยกันนะครับผมในโลกของ Metaverse ซึ่งในอนาคตนะมีโปรเจกต์ว่าอยากจะมีการเข้าไปไลฟ์นะครับผมผ่านตัวของ Metaverse ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะเผื่อมีใครมีอุปกรณ์เดียวกันก็สามารถเข้ามาจอยด้วยกันได้ด้วยนะครับผม <laughs> ก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมทีนี้ถามว่าตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้มันคุ้มค่าที่จะซื้อมาไหมถ้าใครเป็นคนที่ชอบลองเทคโนโลยีใหม่ๆอยากจะเข้าไปลองสัมผัสตัวของ Metaverse อยากจะมีกิจกรรมยามว่างนะครับผมเข้าไปลองใช้งานเข้าไปเล่นอะไรแบบนี้ตัวของ Metaverse ตัว Oculus Quest ทู ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นมีฟีเจอร์หลายๆอย่างที่ทำให้คุ้มค่ากับการที่ได้ลองเข้ามาใช้งานนะครับผมก็ ถ้าใครมีกำลังไหวและก็อยากจะได้มาก็แนะนำให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผมเออประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครที่กำลังสนใจในตัวของแว่นตา วี อาร์ อย่างตัวของ Oculus Quest ทู ตัวนี้นะครับก็จะได้เอาคลิปนี้ของ ตี๋ ice เนี่ยไปช่วยในการตัดสินใจให้เขานะครับผมในการที่จะซื้อดีไม่ซื้อดีเนี่ยเผื่อเอาคลิปนี้ไปเนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับผมฝากแชร์ด้วยแล้วกันที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ